ครบรอบ ยี่สิบ ปี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จัดงาน บี ที ยู Family twentieth Anniversary อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีคณะครู นักเรียน นักศึกษา ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ รองศาสตราจารย์ ดรบังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นประธาน พร้อมด้วยอาจารย์ นักศึกษา ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันทุกคณะ เข้าร่วมงาน ซึ่งปีนี้จัดภายใต้ธีมสีชมพู มีการนำลูกโป่งสีชมพูมาประดับประดา ดูอ่อนหวานสวยงาม ทุกคนที่มาร่วมงานต่างนำดอกไม้และของที่ระลึกมามอบให้กับรองศาสตราจารย์ดรบังอร เพื่อแสดงความยินดีและถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ก่อนเข้าไปชมการแสดงและรับประทานอาหารภายในงาน รองศาสตราจารย์ดรบังอรกล่าวว่า ปีนี้มหาวิทยาลัยและสถาบันในเครือสี่แห่ง ร่วมจัดงานครบรอบ ยี่สิบ ปีอย่างยิ่งใหญ่ ปัจจุบันมีนักศึกษา สองหมื่น กว่าคน สอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยมีนักศึกษาทั้งไทยและจากต่างประเทศ เข้าศึกษาทั้งหมดรวม สิบหก คณะ ล่าสุดเปิดคณะแพทยศาสตร์ โดยทุกคณะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไป นับตั้งแต่เปิดมหาวิทยาลัยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางมหาวิทยาลัยมีแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆ ห้า ปี และประสบความสำเร็จตามปรัชญา สร้างปัญญา พัฒนาคนฝึกฝนคุณธรรม
ในห้า ปีเราต้องเปลี่ยนประเทศ เป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีให้ได้ ครอบครัวกรุงเทพธนบุรีก็จัดงาน Anniversary ครบรอบ ยี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ก็ถือว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีและสถาบันในเครืออีก สี่ แห่ง ก็ได้ร่วมกันจัดงานนี้ร่วมกันค่ะ ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ คณาจารย์ นักศึกษาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ก็มาร่วมแสดงความยินดีกันค่ะ ถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ ที่มีนักศึกษาทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก แล้วก็มีนักศึกษาทั้งนักศึกษาไทยนักศึกษาต่างชาติค่ะ มีทั้งหมด สิบหก คณะค่ะ คณะเอ่อที่ สิบหก ก็จะเป็นคณะแพทยศาสตร์ค่ะ แผนของเราที่เรากำหนดไว้ว่าต้องมีนักศึกษาไทยและต่างชาติมาเรียน และต้องเป็นเลิศทางด้านวิชาการควบคู่กับทางด้านของกีฬา เราก็ได้ทำได้ เช่นว่าเราได้มีนักกีฬาโอลิมปิก ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกก็คือน้องเทนนิส แล้วก็มีนักแบดมินตันมือหนึ่งของโลก น้องเมรัชนก แล้วก็น้องบาสเดชาพลนะคะ ที่ที่เป็นนักกีฬาเอ่อมือหนึ่งของโลก มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับ เราจะมี ปรัชญาของเราก็คือสร้างปัญญาพัฒนาคน ฝึกฝนคุณธรรม แล้วเราก็เอ่อเป็นศูนย์รวมขององค์ความรู้ที่ให้โอกาสความรู้กับ ทุกชนชั้นทุกเชื้อชาติค่ะ